บ้านเติ้ล ตะวันทำใจลูกอาจสูงแค่ 140 ซนม. เติ้ล ตะวันยอมรับว่าเครียดหลังแพทย์บอกให้ทำใจ ลูกสาวจะสูงแค่ 140 ซนม. ทั้งตนเองและภรรยาพาลูกปรึกษาแพทย์อีกคนทันที และคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารหรือแม้แต่การพักผ่อน เป็นอีกพระเอกที่เราต่างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน สำหรับเติ้ล ตะวันจารุจินดา ลูกชายคนเก่งของดวงดาวจารุจินดา ที่ตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ผันตัวเข้ามาอยู่เบื้องหลังบ้างแล้ว เป็นผู้จัดละครและผู้กำกับ และมีทายาทน้อยๆกับกระแตภรรยาสาว ก็คือน้องมียา ที่เป็นโซ่ทองคล้องใจ เพิ่มความอบอุ่นให้กับครอบครัวยิ่งขึ้น ล่าสุดโลกโซเชียลได้แห่แชร์คลิปเก่า เมื่อวันที่ 11 มีนา 2562 ที่หนุ่มเติ้ลเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่า แพทย์ได้มีการประเมินถึงความสูงของลูกสาว ที่เกิดก่อนกำหนด และดูจากความสูงของคุณพ่อคุณแม่ทำให้มีโอกาสที่ลูกสาวจะสูงแค่ 140 ซนม. หากถามว่าจะมีวิธีไหมที่พอจะทำให้ลูกสูงขึ้นอีก แพทย์บอกว่าให้ทำใจ ยอมรับว่าเครียดไม่น้อย แต่ก็ได้มีการพบแพทย์ท่านใหม่ ตอนนี้ก็เจอยาที่จะเข้ามาช่วยเรื่องความสูงแล้ว อาจจะสูงสุด 155 บวกลบ 9 เซน สูงที่สุดประมาณ 164 ซนม. ก็คอยดูพัฒนาการตลอด โดยเฉพาะเรื่องการนอนมีส่วนช่วยมากๆ เติ้ล ตะวันอุ้มมียาเปิดใจฝ่าวิกฤตชีวิตแม่ลูก ย่าดวงดาวรับขวัญ ยกมรดกเพชรพลอยให้ นาทีเป็นนาทีแม่ลูก คุณพ่อสุดห่วงลูกสาว เติ้ล ตะวันควงกระแตภรรยา อุ้มน้องมียามาเปิดใจ หลังผ่านวิกฤตคลอดก่อนกำหนด กระแตบอกว่าหลังคลอดระวังทั้งเรื่องน้ำหนักไม่ให้ออกจากบ้าน จริงๆไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าจะเกิดครรภ์เป็นพิษ ไปตรวจปกติ แล้วดันขึ้น ส่วนคุณย่าดวงดาวรับขวัญซื้อของให้ ทำบ้านให้ คลอดแล้วก็มาอยู่บ้านคุณย่า ดูฮวงจุ้ยให้ด้วย แล้วคุณย่าก็บอกว่าแหวนเพชรพลอยที่มี ตอนแรกคุณย่ามีแต่ลูกชายหมด ไม่รู้จะให้ใคร ตอนนี้รู้แล้วว่าจะให้หลานมียา เรื่องเข้าวงการคงไม่อยากให้เข้าวงการ จริงๆอยากให้ลูกเป็นหมอ แล้วแต่เขาแหละ คุณย่าห่วงมาก ไม่อยากให้หลานไปไหนเลย